สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชม ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณผู้ชมครับณถึงวินาทีนี้สถานการณ์ของไทยกับเขมรเรายังคงรบกันอยู่และไทยรบเพื่อปกป้องอธิปไตยและตอบโต้เขมร ที่หลายคนใช้คำว่าอย่างเช่นในรายการใช้คำว่าลอบกัด ไร้สำนึกเลวทรามต่ำช้าในการโจมตีชุมชนพลเรือนของไทยโรงพยาบาลของไทย รวมไปถึงนะครับโจมตีมายังปั๊มน้ำมันร้านสะดวกซื้อของไทยทำให้ประชาชนพี่น้องชาวไทยต้องเสียชีวิตหลายรายเหล่านี้คือความเลวทรามต่ำช้าที่เกิดขึ้นจากกองทัพเขมรนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดวันนี้ผมอยู่กับแขกของผมนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดรดุลยภาคปรีชารัตน์อาจารย์ประจำสาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับแต่ก่อนอื่นขออนุญาตพาอาจารย์ไปคุยกับท่านโฆษกกองทัพบกสดๆกันก่อนเพื่อจะได้รู้สถานการณ์นะครับผมอยู่กับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกครับสวัสดีครับพลตรีวินไทยครับ
สวัสดีครับคุณคุณต้นครับอาจารย์ดุลยภาคครับครับผม
ครับ ครับ พลตรีวินไทยครับยังไงก็ต้องถามวินาทีนี้ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีเรายังคงดำเนินการปกป้องอธิปไตยและตอบโต้อย่างสาสมให้กับเขมรอยู่ใช่ไหมครับ
ยังดำเนินการอยู่ครับ
ฮะ
โดยต้องต้องเรียนว่าเราสิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยเฉพาะเป้าหมายทางทหารที่มีส่งผลกระทบต่อต่อที่คุกคามกับเราเท่านั้นนะครับไม่มีไม่มีเรื่องอื่นเลยครับผม
ครับ ครับ
ครับ
เรา พลตรีวินไทยใช้คำว่าเราเน้นไปที่เป้าหมายทางทหารแต่เขมรเนี่ยเราเห็นจากภาพนะครับและทำให้ประชาชนคนไทยเจ็บปวดรวดร้าวใจมากคือโจมตีเข้ามายังชุมชนประชาชนพลเรือนโรงพยาบาลร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันทำให้คนไทยที่ไม่ได้รับรู้เรื่องราวใดเลยต้องเสียชีวิตพลตรีวินไทยครับแบบนี้เรียกว่าอะไรครับ
ครับจริงๆเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ที่เราก็คงเสียใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยเราเราก็เคยบอกในภาพรวมแล้วล่ะว่าถ้ามันมี เรื่องของการตอบโต้กันด้วยกำลังนะมันก็จะต้องมีมีการสูญเสียนะครับคงไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเจ้าหน้าที่เรื่องของทุ่นระเบิดอย่างเดียวนะมันมันก็ตรงนี้ก็แต่ว่าเราเราเองเราเราเหมือนกับถูกบีบจริงๆนะครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันถูกมาพัฒนาเพราะว่าเราเนี่ยมีความชัดเจนกรณีที่มีการวางทุ่นระเบิดหน้าแนวครั้งแรกอ่ะที่เกิดเหตุนั้นนะนะหน้าแนวการการที่เขามาขุดคูเลตวางกำลังแล้วเขาด้านหน้าเขาคงวางเรื่องทุ่นระเบิดไปด้วย ซึ่งซึ่งมันมันเริ่มมาจากตรงนั้นแสดงว่าท่าทีของการจะคุกคาม กันเนี่ยมันมันเริ่มชัดขึ้นแล้วพอหลังจากที่มีความชัดเจนก็มามีเหตุเมื่อเย็นนี้อีกนะซึ่งซึ่งเราชัดเจนเลยเราฟันธงแทบไม่ต้องสืบสาวราวความกันมากแล้วว่าเป็นของใหม่แน่นอนเราต้องการกระทำต่อต่อต่อ
ฮะ ครับ
ต่อเจ้าหน้าที่ทหารที่เดินลาดตระเวนนะครับ
ครับ
มันก็เลยบังเอิญแล้วก็มาช่วงเช้าช่วงเช้าก็มีมีเหตุปะทะที่ ที่ปราสาทตาเมืองธมนะนะครับแต่ว่าเราเรายืนยันเลยว่าเขาใช้อาวุธกับเราก่อน
ครับ
นะครับไม่ไม่เพียงอาวุธเล็กด้วยเป็นอาวุธอาวุธหนักด้วยนะครับมันก็เลยมันก็เลยทำให้สิ่งที่เราได้เตรียมมาตลอดเนี่ยผมผมก็เคยเรียนแล้วกับสังคมว่าอาจจะเราอาจจะทำอะไรได้ไม่ทันใจในมุมมองของประชาชนแต่ว่าเนื่องจาก
ฮะ
ทหารในในสมัยปัจจุบันนะนะมันก็ยังมีกรอบอยู่ดีในการที่จะทำอะไรต่างๆใช่ไหมครับมันมันต้องมีอย่างน้อยเนี่ยการปฏิบัติเนี่ยมันต้องมีเหตุมีผลแล้วมันต้องให้เหมาะสมไม่เกินกว่าเหตุ
ฮะ
ซึ่งซึ่งขณะนี้มันก็เลยมาจนถึงจุดนี้แหละนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเองอาจจะให้ความสำคัญกับกับ
ครับ
เป้าหมายพลเรือนมากกว่าที่ได้รับผลกระทบจากการใช้อาวุธของทางฝั่งกัมพูชาตอนแรกพยายามบอกใบ้แล้วว่าทางกัมพูชาเองเนี่ย บางทีอาวุธของเขาโดยเฉพาะเรื่องจรวดเนี่ยมันมันโดยขีปนาวิธีเนี่ยในคุณลักษณะในการใช้ทางทหารมันไม่มีความแม่นยำอยู่แล้วนะครับ แต่นี้ก็นึกไม่ถึงว่าว่าว่าจะใช้สเปซสปะแบบนี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ก็ผมว่าเราเราคงอดทนอดกลั้นมามาระยะหนึ่งแล้วล่ะแล้วก็คงไม่มีใครตำหนิติเตียนว่าทหารนั้น วู่วามหรือทำอะไรโดยที่คิดคำนวณไม่รอบคอบไม่เลยเราอดทนอดกลั้นมานานจนคนไทยส่วนใหญ่จะอึดอัดซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คงจะได้เห็นว่าเรา มัน เราพร้อมของเราอยู่แล้วนะแต่เราต้องการให้มันมันอยู่ใน จุดที่หรือห้วงเวลาหรือสภาพแวดล้อมที่มันเหมาะสมไม่งั้นเราจะภาพลักษณ์เราในสายตามุมมองของต่างประเทศเราจะเราจะเสียหายและมันอาจจะเกิดผลกระทบในระยะยาวกับเราได้ครับผม
พลตรีวินไทยครับผมยืนยันตรงนี้ผมกับอาจารย์ดุลยภาคยืนยันเลยผ่านต่อหน้าจอเลยว่าถึงวินาทีนี้ถ้าคนจะตำหนิกองทัพเขาจะตำหนิว่าท่านโต้ตอบช้าอย่างที่ท่านว่าและฝ่ายการเมืองทุกคนเชื่อว่าไม่มีใครกล้าขวางแล้ว ตอนนี้ชัดเจนว่าเขมรโจมตีมายังพลเรือนของเราท่านบอกว่าท่านจะเน้นโจมตีกลับไปทางยุทธศาสตร์อย่างนั้นเรากินแดนเข้าไปแล้วโจมตีไปยังค่ายทหารโจมตีไปยังจุดยุทธศาสตร์ของเขมรในดินแดนของเขมรบ้างได้ไหม
คือคือมันก็เป็นหลักการหนึ่งเมื่อเมื่อจริงๆเนี่ยเราในช่วงแรกเนี่ยเราคงจะจำกัดอยู่ในในพื้นที่พื้นที่เส้นปฏิบัติการนะนะในขอบเขตของของกองทัพบกนะครับแต่ว่าขณะนี้ เราเองเราเองเห็นแล้วว่าก็เอ่อในการจริงๆแหมไม่ค่อยอยากอยากพูดเรื่องของทางยุทธวิธีนะแต่ว่าเราเองเราเองก็
ฮะ
ก็วันนี้ก็ก็มีเรื่องปฏิบัติการทางด้านอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลนะแต่ว่าก็ก็คงไปที่เป้าหมายกองพลกองพลน้อยของกองพลนะครับโดยโดยโดยอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลของเราก็คือเรืออากาศยานนะครับ
ครับ ฮะ
ซึ่งซึ่งซึ่งคงมีความแม่นยำสูงนะครับก็ก็ก็อย่างที่ที่ทราบแต่ว่ารายละเอียดเนี่ยในส่วนนี้ก็คงต้องเดี๋ยวต้องรอเวลาให้ให้เหมาะสมและทาง
ครับ
ทางกองทัพอากาศอาจจะได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้ครับผม
ครับขออีกสักคำถามครับพลตรีวินไทย
ครับ
ประชาชน
ครับ
อยากรู้โดยศักยภาพของเราทั้งบกเรืออากาศ
ครับ
เอาแบบม้วนเดียวจบเอาให้ยอมแพ้เอาให้ยอมสิโรราบเอาให้ไม่กล้าหือเอาให้ไม่กล้าซ่าอีกได้ไหมครับ
เอ่อคือคือถ้าถ้ามองในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยกับกับเอ่อกับการประเมินศักยภาพจริงๆอ่ะเราเราเราน่าจะ เราน่าจะอยู่ในจุดที่ดีกว่ากว่าเยอะนะครับแต่นี่เดี๋ยวพอพอพูดไปมันมันจะกลายเป็นเหมือนเราไปไป ไปบัฟเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นการประเมินตามหลักสากลอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งเราเองก็จริงๆมันเหมือนการบอกใบ้กันมาโดยตลอดว่าว่าเราเราที่เรานิ่งหรือเราช้าเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันก็จะเริ่มเริ่มเห็นผลตอนนี้แหละนะว่าว่าเราพร้อมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันคือคือเราคิดว่าถ้าถ้าเรายังช้าต่อไปกว่านี้ มันมันมันคง เขาเรียกอะไรมันจะเกิดการสูญเสียในแบบในแบบรอบกัดในในแบบในแบบที่ไม่ขาวสะอาดอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ในผืนแผ่นดินเราเราเราต้องเดินได้สิเราจะลาดตระเวนหรืออะไรก็ได้นะ
อ่า
แล้วในครั้งที่สองเนี่ยสิ่งบอกเหตุคือคือเป็นการจงใจอยู่แล้วที่จะทำร้ายใช่ไหมครับแล้วแล้วบังเอิญสิ่งที่ทำนั้นมันไม่อยู่ในกติกาไงมันคือคนเราเนี่ยจะต่อสู้กันเนี่ยนะเราเห็นนักมวยเขาขึ้นไปบนเวทีเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาจะต้องไปขึ้นไปเจ็บตัวด้วยกันทั้งคู่มันต้องแล้วเขาก็พร้อมที่จะรองรับความเจ็บตัวนั้นใช่ไหมแต่บางอย่างอาวุธที่นำมาใช้อย่างเงี้ยไม่อยู่ในกฎกติกามันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่สุภาพบุรุษเพราะนั้น มันก็เลยต้องต้องมีมาตรการตอบโต้แต่ว่ายังยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย ก็ก็ยังไม่ได้มากจนเกินไปนะแต่มันแต่มันอาจจะต้องเข้าเป้าหมายเท่านั้นเองเพราะว่า
ครับ
เราเราอาจจะเน้นเน้นเน้นตรงจุดอะไม่เน้นสเปะสปะนะครับเพราะว่า
อ่าได้ครับ
การกระทำของเราเนี่ยมันมีมุมมองจากหลายมุมโดยเฉพาะจากต่างชาติด้วยเพราะฉะนั้นเราจะยืนยันอยู่ตลอดตั้งแต่เช้าผมพูดได้เลยว่าเราจะปฏิบัติการต่อเป้าหมายทางทหารที่มีผลกระทบต่อ การดำเนินภารกิจของกองทัพเท่านั้นครับผม
ครับอย่างนั้นฝากไปครับผมอ่านข้อความจากแฟนรายการเป็นข้อความแล้วจะฝากท่านพลตรีวินไทยในฐานะโฆษกกองทัพบกไปว่าประชาชนคนไทยที่ติดตามสถานการณ์บอกว่าขอให้ตอบโต้ จะมากเกินไปก็ดีครับเขาฝากมาแบบนี้ครับท่านพลตรีวินไทยอันนี้อันนี้ประชาชนฝากไม่ได้หมายความว่าจะให้ปฏิบัติการทางทหารทำแบบนั้นนะครับแต่อยากให้ตอบโต้
ครับผม
ให้มากกว่านี้ครับนะครับอ่ะขอบพระคุณมากนะครับท่านพลตรีวินไทยครับ
ครับผมครับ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 สวัสดีครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับอ่ะกลับเข้ามาครับอาจารย์
ครับพี่ต้น
มันเดือดมากเลือดไทยนี่เดือดพล่านกันทั้งประเทศยิ่งภาพที่เห็น ในร้านสะดวกซื้อ
ครับ
ความสูญเสียเยอะมากอาจารย์ เราตอบโต้ได้แค่เท่าที่ท่านโฆษกกองทัพบกบอกเหรอ
ผมว่ามันก็มีหลายแนวทางการต่อสู้นะครับ จะเอาแบบที่ท่านโฆษกกองทัพบกว่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการตอบโต้ขนาดใหญ่ เพื่อจะทำให้เกิดการปิดจ็อบที่รวดเร็วขึ้นทางการทหารนะครับ ก็คือระดมสรรพกำลังหรือบุกโจมตีลึกเข้าไปในพื้นที่ของเขานะครับซึ่งไอ้หลักนิยมทางการทหารแบบนี้หลายๆประเทศเขาก็ใช้กันอยู่
อืม
เพียงแต่ว่าก็ไล่ระดับตามสถานการณ์หรือก็แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาที่จะประเมินตัดสินใจหน้างานตามความเหมาะสมนะครับ
คือโดยปกติเอาล่ะทหารกับทหารเขาเขาก็ปกป้องกันเองอยู่แล้วอ่าหมายถึงปกป้องอธิปไตยคือถ้ามันรบกันยิงกันระหว่างหน่วยทหารแล้วมันไม่มาสูญเสียถึงพลเรือนมันก็ไม่มีอะไรแต่ณขณะนี้คำถามของผมคือเฮ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มันทำลายพลเรือนไทยทำลายชุมชนทำลายนู่นทำลายนี่กองทัพเรายังคงเอาแค่จุดยุทธศาสตร์เอาแค่หน่วยทหารเอาแค่ค่ายทหารไปเอา เอฟ สิบหก ไปหย่อนแค่กองทัพน้อย เราทำได้แค่นี้หรืออ่ะขออีกที
เออคือถ้าทำแบบที่ท่านโฆษกกองทัพบกว่านะครับ ก็เราอาจจะคิดว่าเราอาจจะรอบคอบระมัดระวังขึ้นว่าเราจะต้องการให้ประชาคมโลกเห็นว่าเราสุภาพบุรุษเราเคารพกติกา
อืม
นะครับ แล้วก็กัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายละเมิดเรื่องเหล่านี้ตลอด แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าละอายไร้มนุษยธรรม
ฮะ
นะครับ แต่ว่า เอ่อถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะต้องอาศัยอาวุธที่มีความแม่นยำสูงจริงๆ และตอนนี้เราตอบไม่ได้ว่าต้องให้ทหารกัมพูชาตายกี่คนหรือหน่วยรบของเขมรนะครับถูกทำลายกี่หน่วยกัมพูชาถึงจะหยุดนะครับการยั่วยุทางการทหาร
อืม
ใช่ไหมครับถ้าเผื่อจะเอาให้จบเร็วแล้วหนักหน่วงเนี่ยก็ต้องระดมสรรพกำลังทั้งเวหานุภาพพสุธานุภาพเนี่ยอัดเข้าไปที่ชายแดนอีสานใต้แล้วก็ทำลายนะครับกำลังรบของกัมพูชาให้แม่นยำขึ้น
อืม อืม
นะครับแล้วก็ให้รอบการโจมตีต้องถี่กว่านี้
ฮะ
นะครับถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเขาอาจจะยกธงขาวได้เร็วก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีความระมัดระวังรอบคอบว่าถ้าพลาดเป้าไปโดนที่ตั้งทางพลเรือนของทางฝั่งนู้นเนี่ยแล้วเขาก็หยิบขึ้นมาเคลมเราจะตอบโต้ยังไงแต่ว่าการที่กัมพูชายิงมาก่อนแล้วคนไทยเริ่มเสียชีวิตมากเนี่ยอย่างน้อยเรามีภูมิคุ้มกันประมาณหนึ่งแล้วนะครับ
อ่า ฮะ อ่าอ่าคือบทบาทของเขาเรียกว่าอะไรนะระหว่างประเทศใช่ไหมอย่างที่โฆษกวินไทยได้ว่าไว้ว่าเราก็ต้องระมัดระวังณขณะนี้ต่างประเทศก็จับจ้องมองแล้วห้าสำนักข่าวหกสำนักข่าวเริ่มรายงานแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าถามอาจารย์ว่า เขมรเนี่ยณจากจุดเนี้ยเขาจะโต้กับเราไปจนถึงจุดไหน
ผมคิดว่าเป้าหมายของเขาก็อยากจะได้ช่องบกนะครับกับกลุ่มปราสาทตาเมือนคือ
คำว่าอยากจะได้แปลว่าจะเข้ามายึดเลยเหรอ
ด้วยวิธีการอะไรก็ได้นะครับก็คือถ้าไม่อยากได้ก็คงจะไม่ไปฟ้องศาลโลกใช่ไหมครับในการนำพื้นที่พิพาทสี่จุดซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่เนี่ยนะครับแนบกับเอกสารไปที่ศาลโลกนั่นแสดงว่าธงของเขามีและว่าเขาต้องการชิงสี่พื้นที่นี้ส่วนเรื่องปฏิบัติการทางทหารเนี่ยถ้าทหารเขารบชนะทหารไทยแล้วเข้าไปยึดปราสาทเหล่านี้ได้ก็ถือว่าเป็นกำไรของเขา
อืม ครับ
นะครับเพราะเขา แค่ไม่ต้องถึงเรื่องของศาลโลกเนี่ยกำลังทหารยึดได้ก็ตอบโจทย์ของเขาแล้วแต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้มีแต่ fake news ทั้งนั้นเลย
อืม ฮะ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มปราสาทต่างๆก็ยังเป็นของไทยอยู่เพียงแต่ว่าติดที่ประเทศไทยว่าเราจะต้องตอบโต้
ครับ
ไป ในระดับรุนแรงแค่ไหนเขาถึงจะหยุดซึ่งมันตอบวันสองวันนี้ไม่ได้นะครับก็จะต้องใช้เวลาเป็นหน่วยเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนแต่คำอธิบายการทำ
อืม
just war หรือว่าสงครามผดุงความยุติธรรมไทยอธิบายได้แล้วณวันนี้นะครับเพราะว่าพลเรือนของเราที่เสียชีวิตแล้วก็หลักฐานการยิง บี เอ็ม จี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และเรื่องทุ่นระเบิดที่กัมพูชาละเมิดอนุสัญญานะครับออตตาวาเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มาร้อยเรียงเรื่องราวลำดับเหตุการณ์ประมวลภาพหลักฐานเราสร้างความชอบธรรมของเราได้นะครับ
ครับแต่ทีเนี้ยถ้ากลับเข้ามากัมพูชาณขณะนี้เล่นบทเหมือนอันธพาล ลอบกัด แล้วก็ไร้ไร้ซึ่งจิตสำนึก ทีนี้ไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยพอไปถึงเวทีโลกอะทำไมส่วนใหญ่โลกไม่ค่อยสนใจเลยอาจารย์ทำไมเขาจะสนใจแต่ว่ากัมพูชาโกหกแบบไหนนู่นนี่สารพัดศาลโลกศาลโลกก็ไม่ค่อยสนใจเป็นอย่างนั้นไหม
ผมว่ามันก็แล้วแต่ช่วงสถานการณ์กับลักษณะของประเด็นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจวันนี้ ผมว่าเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยเป็นเรื่องรองเป็นตัวเสริมเท่านั้นแต่เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราจะเอาความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยเฉพาะพื้นที่ที่ถูกโจมตีเนี่ยเราจะทำอย่างไร
อืม
และจะรักษาชีวิตของประชาชนเราอย่างไรเรื่องนี้สำคัญที่สุดและที่สำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อรักษาชีวิตประชาชนปกป้องดินแดนได้เราจะใช้กำลังรบแสนยานุภาพของเราเนี่ยทำให้เขานะครับยุติความรุนแรงเพื่อปูทางไปสู่สันติภาพนะครับเราจะตอบโต้ในลักษณะไหนซึ่งการใช้ความรุนแรงเพื่อนำไปสู่สันติภาพเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายแล้วเราสามารถนำสิ่งเหล่านี้มาอธิบายความชอบธรรมของเราได้นะครับ
อ่า อืม อ่าเพราะฉะนั้นก่อนจะบู๊ใจขาดเรามาดูแลคนของเราก่อน
เอ่อหนึ่งเราดูแลคนของเราพื้นที่แนวหลังเนี่ยนะครับก็ต้องเข้ามาปกป้องประชาชนเพิ่มเติมด้วยแต่ขณะเดียวกันการที่เราลุกไปข้างหน้าแล้วสามารถทำลายกำลังรบของเขาทำให้จิตวิทยาทางทหารเขาอยู่ในระดับต่ำแล้วทำให้เขาอาจจะขอเจรจาก่อนนั่นคือสันติภาพนะครับแม้ว่าจะไม่ยั่งยืนแต่ก็เป็นเรื่องของสันติภาพระยะสั้นซึ่งการใช้ความรุนแรงมันสามารถจะเบิกไปสู่สันติภาพได้เหมือนกันนะครับ
อืม ฮะ อ่า คือโลกมนุษย์อ่ะมันไม่ใช่ว่าคุณคุยดีๆกับเขาแล้วเขาจะฟังคุณบางทีต้องตบให้คว่ำก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยให้มันมาคุยกับเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็มีตัวแบบอย่างนี้รอบโลกนะครับเออคือถึงแม้จะไม่ใช่สันติภาพที่ยั่งยืนนะครับเพราะยังมีอะไรต้องทำอีกมาก
ฮะ ฮะ
นะครับแต่ว่าสันติภาพเชิงรบแบบชั่วคราวให้มีการหยุดยิงทำยังไง ถึงจะให้กัมพูชาหยุดยิงก็ต้องทำลายกำลังรบของกัมพูชาจนเขายอมศิโรราบถ้าเราไม่ทำลายเขาก็ยิงต่อแล้วเราจะปกป้องประชาชนยังไง
อ่า ถูก อ่าเอาละครับนั่นคือช่วงแรกของเรื่องนี้ต้องเคลียร์เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวแล้วกลับมาอยู่กับอาจารย์ดุลยภาคกันต่อครับ
นะครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วต้นอยากสบายอะไอ